สวัสดีเจ้า ช่องซะป๊ะบ้านแม่นิ่ม วันนี้แม่นิ่มจะปามาผ่อบ่าม่วงแก้วขมิ้นตี้แม่นิ่มเก็บมาจากสวนเนาะ ปี๋นี้ผิวมันจะบ่งามนะเจ้า เพราะว่าเอาถุงพลาสติกไปห่อ แล้วก็ฝนก็ตกหนัก ทำหื้อน้ำมันอยู่ในถุง มันไปติดกับผิวบ่าม่วงนะเจ้า ผิวบ่าม่วงก็จะดำๆ แตกๆ น้อยๆ นะเจ้า เนี่ยก็จะเอามาปอก แล้วก็จะลองเอาไปเยียะบ่าม่วงหยีผ่อเจ้า อันนี้คือเยียะครั้งแรกเลยนะเจ้า เดี๋ยวแม่นิ่มจะปอกหื้อดูทีละแก่นเลยเนาะว่าผิวบ่ดีอย่างเอี้ย แต่ตังในนี่งามขนาดเลยนะเจ้า มันเก็บแก่จัดเนาะ สีมันก็จะเหลืองเหมือนขมิ้นน่ะเนาะ มันจื้อบ่าม่วงแก้วขมิ้น สีมันก็จะแบบนั้นเลยนะ อันนี้คือเฮาใจ๊แสงของธรรมชาติเลยนะ บ่ได้ใจ๊ไฟใจ๊หยังเลย ถ่ายกั๋นนี่แหละ สีงามขนาดเลย แก่จัดตวย เพราะว่าเก็บแก่เลย บางแก่นนี่ก็คือสุกเกินแล้ว หยิบเก็บมาเนี่ยก็คือนิ่ม ละอ่อนชอบมากเลยนะเจ้า ถ้าเฮาไว้หื้อสุกก็ลำนะเจ้า ถ้าดิบอย่างอี้ก็กิ๋นเป๋นจิ้มน้ำป๋าหวานเนาะ ลำ เนี่ย พอเฮาปอกไปอะ มันคือ มันจะผิวบ่งาม แต่ตังในนี่คืองามมากนะเจ้า บ่ได้มีแมงหยัง เพราะว่าเฮาห่อถุงไว้แล้วเนาะ แมงก็จะบ่เจาะ เนี่ย เดี๋ยวปอกหื้อดูหลายๆ แก่นเลยนะเจ้า เนี่ย ดูอันเนี้ย บ่งามเลย นี่ ดู เก็บแก่จัดก็จะเหลืองอย่างนี้เลยนะเจ้า ถ้าบ่แก่จัดมันก็จะเป๋นสีขาวปกตินะเจ้า เล็บมือก็จะดำๆ น้อยๆ เนาะ เพราะว่ามันติดยางมะม่วง ยางมะม่วงก็ พอติดเล็บแล้วก็จะดำเนาะ ยางมันหยังก็ดำนะเจ้า อันนี้เดี๋ยวเฮาจะเอาไปล้างแหมรอบอยู่นะ เนี่ย งามมาก ตี้เปื้อนดำๆ นั่นคือขี้หญ้านะเจ้า ตี้มันติดมากับมะม่วงเนาะ บ่ใจ้เป๋นแมงเจาะนะเจ้า คือบ่ได้เอาไปขาย เพราะว่าผิวบ่งาม บ่อยากเสียลูกค้าเนาะ เฮาก็เอามาแปรรูปก่อน เดี๋ยวปี๋หน้าว่ากั๋นใหม่ <laughs> ปี๋หน้าจะห่อใหม่ดีๆ นะเจ้า เนี่ย งามมาก สีผิว ถ้าได้น้ำป๋าหวานเนาะ จิ้มอร่อยเลย เนี่ย อันนี้มันจะแตก แตกน้อยๆ แบบผิวมันเหมือนมันแตกๆ อะเนาะ แต่ตังในนี่บ่เป๋นหยังเลยนะ เสียดายขนาดเลยอะ คือมีคนมาถามซื้อตี้สวนนะเนาะ แต่พอเปิ้นมาหันผิวแล้วเปิ้นก็ <laughs> ไปวางขายบ่ได้เนาะ นอกจากคนตี้เปิ้นจะเอาไปขายเป๋นน้ำจิ้มน้ำป๋าหวานอย่างเงี้ย ขายเป๋นรถเข็นเนี่ยได้นะเนาะ เนี่ย อันนี้เสร็จละ งามขนาด ล้างมาแล้วนะเจ้า ดูเลย นี่ ปี๋หน้าว่ากั๋นใหม่เนาะ ปี๋นี้เอาทำมะม่วงหยีดูก่อน เดี๋ยวเอาคลิปมาหื้อดูนะเจ้า คลิปหน้าเนาะ ฝากเปื้อนๆ กดติดต๋ามช่องแม่นิ่มพ่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า